จ้า ตับ hearty hearty จากกิ้ง ตับให้ชิ้นเล็กๆก่อน ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ โป๊ยกั๊ก อบเชยแล้วก็ ยี่หร่าลงไปนะคะ และพริก หอมใหญ่ รากผักชีค่ะ พริกป่นนิดนึงนะคะ ชอบกินเผ็ด ไม่มีพริกก็ไม่อร่อย ใบตะไคร้ค่ะ ตับของเราลงไป หอมมากเลย น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เมื่อกี้รู้สึก รสชาติไม่พอ น้ำปลานิดนึงนะคะ ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไป ผักชีขึ้นช่ายต้นหอม ใส่ได้หมดค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่สองแบบ พริกไทยลงไป เพิ่มกลิ่นหอมให้มากขึ้น แล้วจ้า